สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงมาริการ พินุวาท วันนี้จะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวภายในเกาะช้าง 5 สถานที่ด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
King Kong, kick the drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice tea and I'll get my ping pong.
เราอยู่กันที่สะพานหลวง สะพานหลวงเป็นท่าเทียบเรือสำหรับชาวประมงของหมู่บ้านสลักเพชรนะคะ และยังเป็นแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยว เพราะว่าบรรยากาศเงียบสงบค่ะ ลมพัดตลอดทั้งวัน เหมาะสำหรับพักผ่อนให้คลายเครียดนั่นเองค่ะ
With a little funky soul, so I'ma light it up like dynamite.
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สถานที่ที่สองนะคะที่เราจะแนะนำเราอยู่กันที่ป่าชายเลน หรืออีกชื่อหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกก็คือสะพานแดงนะคะ สะพานแดงเป็นระบบนิเวศที่มีทั้งสัตว์และพืชที่อาศัยอยู่ในดินที่เป็นเลน สะพานแดงที่นี่นะคะมีพื้นที่มากกว่า 400 ไร่ มีความยาวมากกว่า 757 เมตร พืชเป็นที่อยู่ของพืชหลากหลายชนิดเลยค่ะ แต่พืชที่มีมากที่สุดคือโกงกาง ชาวบ้านจึงเรียกที่นี่กันว่าป่าโกงกาง และยังมีที่เป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำ เช่น กุ้งหอยปูปลา รวมถึงสัตว์เลื้อยคลานและนกที่บินรอบๆ ขอเชิญไปรับชมมารับฟังได้ต่อเลย
I'm a new generation 안방만. I'm a new superhero 안방만. 내가 가진 건 이 노래 한 방.
ตอนนี้นะคะก็มาถึงสถานที่ที่ 3 แล้วนะคะ ก็เป็น หมู่บ้านโฮมสเตย์ค่ะ ชื่อว่าตั๊กแตนโฮมสเตย์นะคะ งั้นถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับอาหาร 3 วัน 2 คืนนะคะ มื้อแรกเราจัดให้เป็นข้าวต้มทะเลค่ะ มื้อที่ 2 จะมีข้าวผัดทอดมันแล้วก็ต้มจืดค่ะ ต้มจืดหมึกนะคะ อาหารมื้อเย็นก็จะมี 5 อย่างเช่นกันค่ะ อาหาร 5 อย่างนะคะ ก็จะมีปูนึ่ง กุ้งอบเกลือนะคะ แล้วก็ปลาทอดสามรส แล้วก็ต้มยำทะเลนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ กับข้าวในตอนเช้ากับข้าวต้มขาวนะคะ ก็จะมีผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ แล้วก็มี ปลาแดดเดียวทอด แล้วก็มีไข่ค่ะ แล้วก็น่าจะมีแกงส้มนะคะ ส่วน 3 วัน 2 คืนนะคะ ก็จะมีอาหารให้ 7 มื้อค่ะ แล้วก็พาเที่ยวดำน้ำดูปะการังค่ะ ก็จะไปที่เกาะ รังนะคะ แล้วก็ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ค่ะ แล้วก็สำหรับราคานะคะ 1 คืน 2 วันจะอยู่ที่ 1,500 บาทต่อคน แล้วก็ 2 คืน 3 วันจะอยู่ที่ 2,500 ต่อคนนะคะ ในราคา 1,500 บาทนะคะ แล้วก็จะมีอาหารให้ 4 มื้อค่ะ พร้อมกับดำน้ำดูปะการังนะคะ จะรวมอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันคือ 1,500 บาทนะคะ
되고파 너의 오빠 너의 사랑이 난 너무 고파 되고파 너의 오빠 널 갖고 말 거야 두고 봐. 왜 내 맘을 흔드는 건데 왜 내 맘을 흔드는 건데 왜 내 맘을 흔드는 건데 흔드는 건데 흔드는 건데 아빠 대체 어떻게 나한테 고백한 건지 나도 써야 될런지
สถานที่ที่4นะคะ นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อเกาะช้างค่ะศาลเจ้าพ่อเกาะช้างนะคะ คนส่วนใหญ่ภายในเกาะช้างนั้นจะนับถือกันเป็นส่วนมากนะคะ และจะเป็นส่วนมากที่นักท่องเที่ยวนั้นมาไหว้สักการะบูชาค่ะ เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่นักท่องเที่ยวแล้วก็คนภายในเกาะช้างนะคะ เวลาที่คนภายในเกาะช้างหรือว่านักท่องเที่ยวขับรถผ่านนะคะ ก็จะมีว่าการยกมือไหว้ หรือว่าการก้มหัวคำนับนะคะ
왜 나를 자꾸 놀려 놀려 너 이제 그만 hold up hold up 꽉 잡아 날 덮치기 전에 내 맘이 널 놓치기 전에 Say what you want, say what you
ตอนนี้เราอยู่ที่ฟอร่านะคะ ฟอร่าอยู่ชัยเชษฐ์ของเกาะช้าง ขึ้นรถเฟอร์รี่มาแล้วเลี้ยวขวาค่ะ ฟอร่าจะเป็นร้านอาหารคล้ายๆ ออกแนวคาเฟ่นะคะ จะมีของคาวของหวานค่ะ แล้วก็ฟอร่ายังเป็นที่พักอีกนะคะ เป็นโรงแรมสวยมากค่ะ ตรงวิวก็ดีมากเลยค่ะ
유행에서 넌 밀리니 떼를 쓰고 애를 써서 얻어냈지 실리지 가득 찬 패딩 마냥 욕심을 계속 차 휘어지는 부모 등골을 봐도 넌 메모 자치 돈은 다 있다고 졸라대니 안 사줄 수.
หวังว่าข้อมูลที่เรานำเสนอไปทั้งหมด จะเป็นผลดีต่อนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวภายในเกาะช้างนะคะ ขอบคุณค่ะ
어린 시절 내 꿈들의 재림 모르겠어 이 감정.